กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่ชมวิดีโอนี้อยู่ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องพระอภัยมณีที่ประพันธ์โดยสุนทรภู่ครับงั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่าวรรณคดีกับวรรณกรรมนั้นแตกต่างกันอย่างไร วรรณคดีมาจากวรรณที่แปลว่าหนังสือ รวมเข้ากับคดีที่แปลว่าการดำเนินไป เมื่อทั้งสองคำมารวมกัน จึงแปลได้ว่า วรรณกรรมที่รับการยกย่องแต่งดี มีคุณค่าเชิงวรรณศิลป์ เช่น พระราชพิธีสิบสิงห์เดือน ส่วนวรรณกรรมนะครับ มาจากวรรณที่แปลว่าหนังสือเหมือนเดิม รวมกับกรรมที่แปลว่าการกระทำ เมื่อทั้งสองคำมารวมจึงแปลได้ว่า งานหนังสือ งานประพันธ์บทประพันธ์ ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง ซึ่งเรื่องที่เราจะนำเสนอในวันนี้คือเรื่องพระอภัยมณี จัดเป็นวรรณคดีครับ พระอภัยมณีเป็นวรรณคดีชิ้นเยี่ยมเรื่องหนึ่งของไทย ผลงานชิ้นเอกของพระสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่นั่นเอง ซึ่งเป็นกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ประพันธ์ขึ้นเป็นนิทานคำกลอนที่มีความยาวมากถึง 94 เล่มสมุดไทย และเมื่อพิมพ์เป็นเล่มหนังสือจะมีความยาวกว่า 1,200 หน้า ระยะเวลาในการประพันธ์ไม่มีการระบุไว้อย่างแน่ชัดเจน แต่คาดว่าสุนทรภู่เริ่มประพันธ์ราวปีพุทธศักราช 2364 ถึงพุทธศักราช 2366 และแต่งๆหยุดๆไปตลอดเป็นระยะสิ้นสุดการประพันธ์ราวพุทธศักราช 2388 รวมเวลามากกว่า 20 ปี ประวัติของสุนทรภู่นะครับ ไม่มีที่ใดบันทึกไว้ชัดเจนว่าสุนทรภู่เริ่มแต่งพระอภัยมณีขึ้นตั้งแต่เมื่อใด แต่จากการพิเคราะห์สำนวนกลอนและจากการกล่าวอ้างถึงในผลงานชิ้นอื่นๆของสุนทรภู่ นักวิชาการคาดว่าสุนทรภู่น่าจะเริ่มแต่งเรื่องพระอภัยมณีตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่สอง เมื่อถึงคราวต้องโทษติดคุก ซึ่งคาดการณ์ว่าประมาณปีพุทธศักราช 2364 ถึง 2366 โดยค่อยแต่งทีละเล่มสองเล่มไปเรื่อยๆ และยังแต่งๆหยุดๆเป็นหลายครั้ง ในตอนแรกเขียนจบไว้ที่เล่ม 49 เล่มสมุดไทย แต่กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพทรงมีรับสั่งให้แต่งต่อ ในที่สุดจึงได้ความยาวถึง 64 เล่มสมุดไทย ต่อไปจะเป็นทางด้านเนื้อเรื่องของพระอภัยมณีนะครับ พระอภัยมณีนับตั้งแต่อายุ 15 ปีและออกเดินทางไปศึกษาวิชาความรู้ เช่นเดียวกับเจ้าชายในวรรณคดีไทยเรื่องอื่น แต่วิชาที่พระอภัยมณีไปศึกษามาไม่ใช่วิชาอาคม หรือความรู้เกี่ยวกับการปกครองบ้านเมือง กลับเป็นวิชาดนตรีคือการเป่าปี่ ทำให้พระบิดากริ้วหรือโกรธมาก จนขับไล่ออกจากเมือง การผจญภัยของพระอภัยมณีก็เริ่มขึ้นนับตั้งแต่ตอนนั้น เขากับน้องชายคือศรีสุวรรณเหเร่ร่อนไปจนเจอกับสามพราหมณ์ และก็ถูกนางผีเสื้อสมุทรจับตัวไป มีบุตรชายชื่อสินสมุทร พ่อเงือกแม่เงือกช่วยพาหนีไป ยังเกาะแก้วพิสดารเขามีบุตรกับอมนุษย์อีกครั้ง คือกับนางเงือก ได้บุตรชายชื่อสุดสาคร ต่อมาพระอภัยมณีได้รับความช่วยเหลือจากเจ้ากรุงผลึก และรักกันกับลูกสาวของเจ้ากรุง คือนางสุวรรณมาลี แต่นางมีคู่หมั้นแล้วกับชาวต่างชาติแห่งเกาะลังกา ความขัดแย้งนี้ทำให้เกิดสงครามใหญ่ระหว่างกรุงผลึกกับกรุงลังกาเป็นเวลานานหลายปี แต่ในที่สุดสงครามก็ยุติลงได้เมื่อนางละเวงวัณฬา ลูกสาวเจ้ากรุงลังกา ซึ่งต่อมาได้เป็นเจ้าเมือง สาวสวยตกหลุมรักกับพระอภัยมณีเสียเอง หลังสงคราม พระอภัยมณีปลงได้กับความไม่แน่นอนของโลกมนุษย์ และออกบวชโดยมีภรรยามนุษย์ทั้งสองคนคือนางสุวรรณมาลีกับนางละเวงออกบวชด้วยกัน ต่อไปจะเป็นอนุสรณ์นะครับ หรือสิ่งปลูกสร้างนั่นเอง หุ่นปั้นอนุสาวรีย์สุนทรภู่ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง นอกจากรูปปั้นเหมือนจริงของสุนทรภู่แล้ว ยังมีรูปปั้นตัวละครจากเรื่องพระอภัยมณี 3 ตัวคือ พระอภัยมณี นางผีเสื้อสมุทร และนางเงือก นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นเกี่ยวกับตัวละครในพระอภัยมณีที่หาดปึกเตียน จังหวัดเพชรบุรี เรือรบ หรือเรือหลวงสินสมุทรเป็นหนึ่งในสี่เรือดำน้ำของราชนาวีไทย ในอดีต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อเรือดำน้ำลำนี้เมื่อวันที่ 30 สิงหา พุทธศักราช 2480 จากชื่อของสินสมุทร ซึ่งเป็นตัวละครในเรื่องพระอภัยมณีที่มีความสามารถทางดำน้ำ ข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาอ้างอิงโดยเว็บวิกิพีเดียนะครับ ซึ่งข้อมูลเนื้อเรื่องที่นำมาเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างย่อและด่วนสรุปมากๆ อาจจะไม่ได้รับรายละเอียดในเชิงลึก ก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเว็บวิกิพีเดียหรือเว็บต่างๆใน Google ครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดทางเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอจบการนำเสนอไปเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
Go to bed. I'll make.